สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนภาริตาแสงวิไลค่ะ ชื่อเล่นชื่อ Nurine ค่ะ หนูอยู่ชั้นป หนึ่งทับสองค่ะ เลขที่แปดค่ะ อยู่โรงเรียนวิทยาศึกษาค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนวิชาหลักภาษาไทยค่ะ ไปรับชมไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ้าวบทเอาข้อที่หนึ่งคืออะไรหนูจะพูดเรื่องอะไร
หนูจะพูดเรื่องเขียนกากบาททับข้อที่ถูกต้อง
อ่านที่ข้อที่หนึ่งเรื่องอะไร เออ
เยี่ยมคือคำที่ใช้ตัวสะกดมาตราแม่
แม่อะไร
แม่แม่อะไรคะทุกคน
แม่อะไรคะเยี่ยมยอเอียมอ
แม่แม่แม่กลมนั่นเองค่ะเก่งมากเลยนะคะ
แม่โกมเก่ง อ่าข้อต่อไปเร็ว
เมื่อยคำเมื่อคือคำ
สะกดพูดด้วยเนี่ยมอเอือดิ
ที่มองเอยเมื่อยเมื่อยเองเมื่อยคือคำที่ใช้ตัวสะกดในมาตราแม่ใดคะกอไก่กอไก่กงกอไก่แม่กงกอไก่แม่
อ่า ไม่ต้องรีบมาก อ่าตัวเมื่อยเดี๋ยว เมื่อยมีตัวสะกดด้วยตัวอะไรคะ
เดี๋ยวนะค่ะ
อ่ายอยักษ์ตัวยักษ์ต้องเป็นอะไร
คือคำที่ใช้ตัวสะกดมาตรา แม่แม่ไม่บอกค่ะต้องกอไก่เขาบอกว่าแม่กงขอไข่เขาบอกว่าแม่กงขอควายเขาบอกว่าแม่เกย
อ่าตกลงเมื่อยมาอะไร
ตกลงคือข้ออะไรคะคอควายค่ะเก่งมากเลยนะคะ
กอควายคืออะไรแม่อะไร
ตอบถูก คอควายคือแม่เกยค่ะเก่งมากนะคะ
โอเคข้อที่สามข้อที่สามเร็ว
คำที่ใช้ในมาตราแม่กอกาคือคำว่า
อะไรนะยาจ้าจ้าที่กรรมที่ใช้มาตราแม่กอกา
คำว่า ในมาตราแม่ กอกาคือคำว่า
อ่ะ อ่า
กอไก่สวยขอไข่ส้มคอควายเสือให้
ก็แม่กอกาคือแม่ที่เป็นลักษณะยังไง
ที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ
เออ
จะให้เวลามีกอไก่สวย ขอไข่ส้มคอควายเสือให้ทุกคนให้ทุกคนหาคำตอบในอีกสามสอง
สอง
หนึ่ง
อ๋อตอบว่า
ไปต่อไปเลยค่ะ
คำตอบก็คือว่าแม่กอกาคือ
คำตอบก็คือเสือค่ะ
เสือค่ะเอาข้อ
เก่งมากค่ะ
เอาข้อต่อไปคืออะไร
คำที่ใช้สระเดียวกับคำว่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอ่านมาไม่อ่านไวมากอ่านไวมากไม่มีใครก็ฟังตามทำไมเอาข้อต่อไปบอก
คำคำที่ ข้อต่อไปข้อที่สี่คำที่ใช้สระเดียวกับคำว่ากอรอเอือเกลือ
อ่าเร็วเร็ว อ่า
คือกอไก่เพื่อขอไข่เนยคอควายเกลียด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดีแม่อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
ให้ แม่กอแม่
แม่อะไร
แม่เกยค่ะ
เออแม่เกยเหรอกอรอเอย
เกย
เกยใช่ไหมตัวไหนอ่านแม่เกย
แม่เกยทำไม่เกย
เออ อ่าเดี๋ยวตัวไหนล่ะ
ก็คือให้เวลาทุกคนคิดนะคะในสาม
มีตัวอะไรบ้างกอไก่คืออะไรเปื
สอง หนึ่ง กอ้ไก่คือเพื่อขอไข่คือ
อ ขอไก่คือ เลยขอควายคือ
เลยคอควายคือเกียรติ
เกลียดแม่
เกลียด
เอาแม่อะไรนะแม่อะไรนะตรงกับแม่อะไร
แม่ เกยค่ะ
แม่เกย
ให้เวลาทุกคนคิดในสาม
อ่ะ
สามสองหนึ่งไปต่อกันเลยค่ะคำตอบก็คือเลยนะคะเก่ก่งมากเลยค่ะ
คำตอบคือ คำตอบคือ เลยก็คือรอเอยอ
เลยเก่งมากเลยนะคะ
เล ยเอาข้อต่อไปคือ
คำที่ใช้สระเดียวกับคำว่ากอลออ
กรรมอะไรนะมันไม่เข้าใจพูดให้เข้าใจ
คำที่ใช้สระ
คำที่ใช้สระเดียวกับคำว่า
สระเดียวกับคำว่ากอลอ
อะไรกล่องกอนำรอองอกล่อง
กลอง งองอกองกองเอกกอง
กองเอก กล่องคือ
คือคือกอไก่
ขอไก่คืออะไร
กอไก่พร
ปอนขอไก่คือ
ขอขอไข่นมคอควายกลม
นม กลม
ให้ทุกคนคิดในสามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะคำตอบก็คือพอนั่นเองนะคะ
ทำไมพรถึงเป็นแม่ดีมันเป็นสะกดเหมือนกันเพราะพรยังไงพอนำอะไร
พอ น้ำลมมันมีมันมีน้ำลมเหมือนกันค่ะ
พอนำรองอพอนำรอพรใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำไมรอลิงหายไปไหน
พอรอพอ ฮะ
หืม
ไม่ใช่
เป็นยังไงนะ
ไม่รู้
งงก็นี่งง
ข้อนี้งงค่ะไม่รู้นะคะเดี๋ยว
เออ เพราะนำรอเหมือนกันไงพอนำรอนี่พอนำรอนี่กอนำรออย่างเงี้ย
ใช่ ใช่มันมัน
อ่าอยู่ในตัวสะกดมาตราเดียวกัน
แม่ค่ะแม่ขอขอกินน้ำก่อนนะ ขอกินน้ำแป๊บนึง
อ่ะ อ่าข้อต่อไป
โอ้ยคำว่า เปิดใช้สระ
เปิดปอนำรอ
บอรอเออเปร
เปิด ใช้สระอะไรใช้สระอะไร
ใช้สระใช้สระอะไรคะกอไก่สระเออ
อืม
ขอไข่สระ เอะ
อืม
คอควายสระเออ
อืม
ให้ทุกคนคิดในสาม
มอง
สองหนึ่ง
เออ
หมดเวลาค่ะ
สระอะไร สระอะไร
ก็คือสระละเออนั่นเองค่ะ
สระเออปอนำรอเออเปอ
เป ก็คือสระเออนั่นเองนะคะเก่งมากเลยนะคะทุกคนที่ตอบได้นะเก่งมากนะ
แล้วก็ต่อไป
จริงคือคำที่ใช้ตัวสะกดในมาตราแม่
เอาจริงสะกดคำว่าจริงก่อนจอ
จออีกงอจริง
จอนำรอ
จอ จอ
จอรออีงอ
รอ งอจริง
จริง
คือ คือคำที่ใช้ตัวสะกดในมาตราแม่
ในมาตราไม่อะไรจริงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกด
กอไก่แม่กลมกอไก่ขอไข่แม่กลมขอควายแม่กอไก่ทุกคนคิดใน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็จริงอะมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดก่อนบอกก่อนบอกเขาก่อน
มีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ
เออนั่นแหละงองูเป็นตัวสะกดถ้างั้นงองูเป็นตัวสะกดก็คือมาตราแม่กอมแม่อะไร
แม่กลม แม่กลมแม่กลมแล้วก็แม่กอกาให้ทุกคนคิดในสามสองหนึ่งหมดเวลาค่ะ
เออ คำตอบคือ
คำตอบก็คือแม่กงนั่นเองนะคะเก่งมากเลยค่ะดูคนที่ตอบได้นะ
โอเค โอเคก็ต่อไป
คำที่ใช้สระ
จ๋าจ๋าสี่คำที่ใช้สระ
คำใช้สระไม่เหมือนกับคำอื่นคือสอนค่ะ
อืม คำที่ใช้สระไม่เหมือนคำอื่นคือกอไก่คือ
คำว่าสอนกอไก่คือเพราะก็
ก็ กอไก่คือเพราะ
ขอไข่คือเพราะ คอควายคือสอนเพราะว่าก็
สอน
มันจะเพราะว่าก็พอสะกดเป็นสระอมันจะกลายเริ่มเป็นไม้หันอากาศอันนี้
ก็ อ่าไม้ไต่กูไหม
มันจะกลายเป็นไม้ไถกูค่ะ
จริงจริงจริงก็กับเพราะเนี่ยมันเป็นคำสะกดเดียวกันไหม
ใช่ค่ะมันเป็นคำสะกดเดียวกันค่ะ
ทำไมถึงเป็นไม้ไต่กู
เพราะว่ามันเปลี่ยนจากกอเออเกาะเป็นไม้ไถกูค่ะ
อ๋อกอออกเกาะเป็นก้อเป็นใส่จากสระออกก็เป็นก้อเป็นใส่ไม้แต่กูแทนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สอนสอนเวลาเขียนสอนจะเขียนแบบนี้
สระอใช่ไหมสอนนะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ถ้าถ้าปกติคำปกติที่อ่านไปแล้วอมันก็จะอ่านว่า
อ๋อสระอ
ก็อ่านว่านอนแบบนี้ แต่ว่าสอนมันจะเปลี่ยนกว่าคำอื่นก็คือคำว่า มังกรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือคำว่ามังกรใช่ไหมคะกรเขียนแบบนี้นะทุกคน ทุกคนต้องจำให้ได้นะ
อ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าพอพอมีคำเพราะว่ามีรอเรือสะกดออ่างก็เลยหายลดรูปไป
อ๋อหวางหลายลดรูปเอาเร็วจบหรือยัง
ยังไม่จบค่ะ
เอาอีกสองข้ออีกสองข้อการคุณเด็ก
เงินคือคำที่ใช้สระ
คุณครู อะไรคะเนี่ยอะไรคะเงิน
คำที่เงิน
งอสะกดคำว่าเงินแต่นี่งอเออเออเออนอ
งอเออนอง เงิน
เงิน เงินเงินเนาะอย่าเป่าเนี่ยเอาเงินคือคำที่ใช้สระ
เงินคือคำ ที่ใช้สระเออค่ะ
สระอะไรเอ่ย
สระเออค่ะ
หืม สระเออ สระเออสระเอ
กอไก่สระเออกอขอไข่สระเอคอควายสระเออค่ะ
อ่าคำตอบที่ถูกต้องคือ
คำตอบก็คือสระเออแต่ว่าแต่ว่าครูบอกว่าสระเออมันผิดนะคะ
อืม
อันนี้คือสระเออที่ครูบอกนะ
จริงๆมันต้องเป็นสระอะไรคะ
ความจริงมันผิดค่ะต้องเป็นสระ
ผิดจริงๆต้องเป็นสระอะไร
ต้องเป็นสระ
ต้องเป็นสระอะไร
เออนั่นเองค่ะ
ต้องเป็นสระเออเพราะว่าทำไมสระเออถึงงอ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 ่างถึงหายเพราะอะไร
เพราะว่ามันลดรูปค่ะ
เพราะมีตัว ลดรูปเพราะมีตัวอะไรมาตามหลังตัวอะไร
มีนอหนูมาสะกดค่ะ
มีตัวสะกดตามหลังลดรูปออ่างจึงหายออกไปใช่ไหมออ่างหายก็งอเออนอเงินก็คือลดรูปออ่างออกไปใช่ไหม
ใช่
นี่ออ่างลดรูปอ่า
โอ้อ่างลดรูปไปเป็นสระอี
อ่าไปเป็นสระอีแล้วก็ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคข้อที่อีกข้อหนึ่งข้อที่สิบ
ข้อที่สิบ
ข้อที่สิบ
ละครคือคำที่ใช้สระ โอค่ะเพราะว่าโล
ละคร
นครนครผิดนครค่ะ
นครคือคำที่ใช้สระอะไรคะ
นคร ที่ใช้สระ โอ ค่ะ
กอไก่คือสระอะไรคะ
สระโอ
สระอกอไก่สระอะไรคะ
ถูกต้องนะคะ สระโอ
สระโอกอควายสระอาจริงๆคำตอบคือ
คอควายสระอา
นครต้องเป็นสระอะไร
นครโน อ่ะนครนครเขียนแบบนี้นะคะความจริง แต่ค่ะแต่ถ้านอนหนูเนี่ยมันมีมันมี มันมีอันนี้ใช่ไหมคะก็ลบ มันก็มีมันค่ะ
ลดสระอะรูปหายไหม
มันก็รูปหายไปค่ะ
สระอะรูปหาย
มันก็ลบไปแล้วคอละคร
อ่า กอรครเพราะฉะนั้น สระอะรูปหายเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ นครก็คือสระอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆคำตอบคือตัวไหนคออะไร
คอคอควายค่ะ
อ่าวงกลมคอควายค่ะวงกลม
คอควาย
วงกลมคอควาย
นครได้ถูกใช่ไหม
อ่าวงกลมคอควายใช่ไหมถูกต้องไหม สระอะรูปหาย เพราะมีรอเรือเป็นตัวพยัญชนะตามใช่ไหมเอากลับมาบอกทุกคนก่อน เอาจบแล้วคลิปนี้แถว
จบจบแล้วค่ะคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดแชร์
นั่งนั่ง
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบาย
อืม ติดตามคุณครูอะไรเนี่ย
ติดตามคุณครู Nurine ด้วยนะ บ๊ายบายนะคะ
จุ๊บจุ๊บก่อนนะ
บ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บ